น้อยพัน
สวัสดีครับคุณยายนางครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ว่าตอนตะเว้นตกดินแล้ว
อืมมืดเด้ติ
<laughs> โอ
ไฟก็มีเปิดเบิ่งดูลูกเต้าหลายสะด
้ ครับ
ี
ไปก้อนบักลาไปหมาน้อยก็ได้
ลูก อืม เออลูกหัวก็กินเขาแล้ว
นะครับ เมื่อผมฉีได้เปลี่ยนซื้อให้ยายนางจากยายนางล้านไปเส้นเป็นยายนางจิตสัมผัสสะดอกบาดนี้
เอ้าคือวางสัน
เอา ก็ว่าแม่ว่ามันบนมันสิมีหกบนมันสิมีหกกับมาฟาด
เอา อืม
เน้นหกสามเนาะ
เออ
แต่ว่าผมสงสัยมากๆครับคุณยายครับ
สงสัยจังไหน
เอา วันนี้เลขวิ่งกับเข่ามาอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ
เอาวะ จ้าจ้า
ว่าคุณยายนางว่า ถ้ามันหลุดอีกคือเก่างวดนี้บ่บอกหรอกว่าสั้นจับคู่กันหลุดนั่นแหละครับแต่ว่าเลขวิ่งก็ยังมาคือเก่าอยู่ครับ
อืม
เจ็ดกับสี่
อืม
นะครับมาบนมาล่างพร้อมสี่นะ
ที่น่ะมาบนมาล่าง
มาคักมาแน่บัดนี้คือบ่จับสี่สี่กับสี่หกสินี้พากันผมก็เงืดอยู่นี่
อืมอืม เอา เอาเจ้าเป็นหยังคือมักที่สี่กับที่หกเที่ยวตกเก่าโอ้
<laughs> แต่ว่าคุณยายนางว่าหลังจากปล่อยเลขจับคู่ออกไปแล้วมือมาเอาเลขสามตัวคุณยายนางบอกว่ามักหกแห้งคักอีหลีหกคือจังมันสิมาหกสิมาหกคุณยายนางฟันหกสามสองหกสามแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาใส่หนีตอนแรกว่าจะวงหกสามก็เลยว่าบ่ต้องวงละวงตัวเดียวว่าซั่นสี่สอง วงไปสี่สองมันไปออกสี่สี่ล่างซะ
เออเดี๋ยวแม่มากตัวนี้มากที่สุดเลยดิงวดวังแล้วเนาะ
ครับ
อืม
คุณยายนางมักหกว่าหกมันสีมาแต่ว่าคือบ่จับใส่เจ็ดกับสี่สันนี่ขันมักหกนะ
อืม จักสิเฮ็ดจังไหนเนาะลูกหลานแม่ก็เว้าอยู่โอ้ยมาซอยข่อยแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
<laughs> มาซอยข่อยแน่เด้อปานไหนก็บ่ซอยเนาะ
ครับ <laughs> บาดดี เอา จังไดกะ ถือว่าเลขวิ่งก็ยังเดิน อยู่นะครับหลังจากงุดลุดไปงวดก้อนนี่ลุดไปเลยลุดมัดเลย นะครับ เลขวิ่ง กลับมาเดินคือเก่า แล้วกับเวลาที่เลขวิ่งเดินมันบ่ได้เดินงวดเดียวมันจะเดินต่องวด เดินติดต่อกัน นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของคุณยายก็ได้ แหนะครับแกกับห้องเราบาดนี้
อืม
จักน้อยมากะสิฮ้อนนี่บาดนี้ <laughs>
แม่น เอาเขาอยู่ผู้เดียวนะก็วางเวงเวิงวาง
เอาบาดนี้คุณยายครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา
อืม
โอ้ยหมา งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา เลขวิ่งคือมีตัวเดียวบาดนี้คือบ่มีตัวร่องบ่ครับมีแต่ตัวเด่นเลยบ่เอา แขนแขนเลยบ่งวดนี้
แมน เดี๋ยวอันสามตัวจังค่อยมาจุอากันไหม
อืมช่วงกลางโค้ง
แมน
ช่วงนี้เอาต้องงวดไปก่อน
แมนอันนี้คือคือความให้ไปคิดเห็นว่า
ครับ
เอาจังไหน
ฮะเดี๋ยว
เอาจังไหนวะ
กะ จังสั้นก็ได้ครับเดี๋ยว เพราะว่ามื้อนี้มันก็มืดแล้วจะอาจจะให้คุณยายมานั่งคิดอยู่นี่ก็บ่ได้ทายพอดี
บ่
บ่ได้
พูดมากคำสวรรค์
นี่ครับ <laughs> มาหัวตะมา
อยากน้ำคุ้ย
บ่ไปหาอาจารย์ใครมา
อืม
ครับไปหาอาจารย์ใครมาเอาโอ้มันสิมืดก่อนเอา
อืม
ถึกใจคักเลขเด่นงวดนี้ครับคุณยายนางให้มาเด่นแปด
อืม
บน
ร่างสี
ล่างสี่
อืม
นะครับบนนี้จับคู่ให้เลย แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้ามีฮอดเลขเบิ้ลบาทเหนียวคือคักแท้คือเบิ้ลดีแท้มันบ่
แมน เอามานี่อำ ล่างนะให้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 คิดพิจารณาย่านเด้อว่าคันเฮาให้ล่างมันสิมาบนแม่นายเนาะ
อื
ให้คิดเอา
ม โอ้คุณยายนางย่านล่างมาบน
เออ
เอาคือคือว่าจังสั่นบัด
อัน ที่สองน่ะย่านเฮาไผ่ล่างย่านมาบนจังซี่แหม
สี่สองบ่บ่มาครับงวดนี้
เออ บอก
แมน ไม่มา
อืม
สี่สองบ่มาบนถ้ามามาล่าง
อืมตี
ครับ แปดนั่นล่ะสิมาในใน ใน ความคิดของผมว่า
อืมแปดหยัง
ถึกใจแล้วให้แปดนี่
อืม
นี่แล้วครับกัดเร่งตัวที่คุณยายนางจับให้นี่แล้วแปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า ตัดแปดสามทิ้งท่าโดยส่วนตัวผมนะ
ว่า
<laughs> แต่ว่าคุณยายครับงวดนี้ หลายๆสำนักคือให้ศูนย์มากคักแท้
เอาศูนย์ตี
แมน
ศูนย์ขันก็มาได้ตัวเดียวนี่
ตัวไหนล่ะ
นั่นดิ
แปดศูนย์น่ะ
ว่าล่ะ
โอ้สี่ศูนย์บ่ครับ
อืม
โอ้ถ้าสีมามาได้ตัวเดียวสี่ศูนย์
แมนแมน เด็กในอันสำนักเข้ามันมีเท่านั้นดิ
โอ้สี่ศูนย์ถ้าศูนย์สีมามาได้ตัวเดียวแค่สี่ศูนย์
จ้า แมนแมนแมน
แต่ว่าศูนย์เขาเจ้าให้มาบนนะครับ
อืม ให้มาบน
เฮ้ยสิแล่นลงลางซะบ่ มาเข่าของคุณยายนางกระแลบแก็บซะบ่ครับ เป็นไปได้คือกันเนาะ
แมน
เป็นไปได้คือกัน
คันบ่มาสี่ศูนย์ก็คือมาสี่สอง
อืมถ้ามามาสี่ศูนย์ก็คือมาสี่สอง
แมนเพราะว่าเลขน่ะมันมาสี่เต็มเต็มอยู่แล้ว
ล่างนะ
แมน
โอ้โหล่างมาสี่เต็มเต็มไม่ต้องมีตัวรองเอาตัวเด่นไปตัวเดียว
แมน
วันนี้คือเป็นตะเข่าทั้งบนทั้งล่างแท้เนาะเลขวิ่งนี่เนาะ
เอาก็จังมาว่านตัวแม่ว่าเอา พ่อเลขออกแล้วเอา คือมาจังสั่นว่า
ครับ
สี่นี่มันสีมาทั้งบนทั้งล่างนี่เฮาสิจับตัวใดเดี๋ยวแม่จะเอาเอ่อลอกเอา สี่สองนี่เอาเอาสองมาลอกใหม่ก่อน
เอามาเอามาล็อกไม้จังไหน
ว่ามัน เอาเอาเฮาสิมาลอกใหม่ว่า สองตัวนี้มันมันมีอะไรสี่ตัวคือจังหลักนี่แม่นบ่
โอ้หลักสองนะบ่อ๋อ
เออเออหลักสองเนาะ
อืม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 หมายถึงว่าสิไปเบิ่งเลข
เออ
ล็อกกำลังวันหลักสอง
แมน
นำ แน่
ไอ้ นั่งนี่
<laughs> เอาบาทนี้ คือเห็นเน้นสี่สองไว้ในนี่ครับที่เขียนไว้นี่
นั่นล่ะนั่นล่ะสี่สองน่ะมัก
เน้นแม่นบ่ครับ
แมนเน้นสี่สองไว้
เน้นตั้งหัวปีเลยตัวนี้
แมน มักหลายเลขตัวนี้
งวดนี้นะ
อืม
โอ้ย
บานนี้นะ สี่สองแล้วบัดนี้อัน ขั้นขั้นเลขติดหนึ่งน่ะ อย่าฝ่าว่าเถอะเนาะ
ครับ
เลขติดหนึ่งมาตัวนี้เห็นบ่อันย่ายหยังก็ ป่าเฮงผ้าด้วยเห็นบ่
จักเด้ผมบ่ฮู้จักดิ
บ่บ่ที่แม่แม่ถามมา เอานางเจ้าเป็นหยังคือมักเลขสิบห้า เอาข่อยฝันมา อันแม่ข่อยมาแม่ข่อยตายแล้วเรามาว่าสั่น
ครับ
อัน มานะเจ้าคือว่าเอาหกใส่ ขั้น
อืม
ขั้นตายแล้วกลับมามันเป็นหกนี่นาย
ครับ เป็นพี่หลอกป่ะครับ
เอาจักแล้วเพราะว่าขั้นตายแล้วกลับมาเป็นหกนี่
<laughs>
เจ้าคือว่าอันเน้นเลขติดติดหกข่อยว่าเนาะว่าอัน ย่ายนั่น
ครับ
ถ้าว่าบ่บ่เอาตัวนี้แล้วว่าสั่นบ้านเลขที่นี่มันเคยสัมผัสกับข่อยมากก่อนแล้วเพราะว่า เที่ยวนั่นน่ะข่อยข่อยข่อยบ่ทันได้ไปนอกหรอกข่อยฝันว่าย่ายบุญน่ะเอาลูกน้อยน่ะมาขึ้นเทิงเฮียน มากวยอู้ต้องแตงต้องแตงอยู่เนาะ
ครับ
ข่อยว่าโอ้ยเลขงวดนี้สิบ่มาสิบห้าบ่บ้านเลขที่เพิ่นสิบห้า
ครับ
บ่มีจักเม็ด ข่อยก็ได้บอกว่าอืมข่อยก็ได้บอกว่าอันป้าแห้งผ้ารวย
<laughs> งวดวงหนึ่ง
ยายขั้นมางวดนี่น่ะบอกขั้นเข่าตัวนี้น่ะเจ้าแห้งเขาว่า
หนึ่งหาน่ะติเพราะว่าตามหลักตามหยังตามสูตรแล้วมันบ่มาเลยบ่มีเลย
เออ แมนแมนมันบ่มาเลยแต่ว่าข่อยบ่ขัดใจแล้ว
ครับ ครับอืม
ขั้นเจ้ามากจังสั่นก็ซื้ออันนั้นลองเบิงเต็มกำเนาะ
ลอตเตอรี่
เออ
<laughs>
ออกมาบ่เห็นหอดเอ้ย
มีบ่มีทั้งหนึ่งบ่มีทั้งหาติเอา
อืมมัน
เอาอันนั้นคืองวดที่ผ่านมาเนาะพูดถึงกัน
แมนแมนพูดถึงมาเพิ่นฝัน
แต่ บาดนี้ในส่วนของบนงวดวันที่หนึ่งนี่คุณยายนาง ยังบ่ทันได้เน้นเนาะครับเพราะว่าบ่เห็นมี
บอบอที่ที่เน้นให้กับสามตัวเลยบัดนี้
บ่เอา
พูดมาคำสวรรค์
<laughs> เริ่มมืดแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะ
จ้า
บาดนี้ สรุปว่าตอนนี้นะครับคุณยายนางนะครับได้อยู่
อืม
ประมาณนี้ครับผมเด่นบนเม็ดเดียวแปดล่างสี่นะครับแล้วก็ จับคู่ให้ตอนนี้ล่างเน้นไปแล้วที่สี่สองนี่แหละตัวมักนะครับแต่ว่าบนจับไว้ให้หาหางยังบ่ทันได้เน้น นะครับแต่ว่าก็อยู่ในนี่ละ
อืม
นะครับเดี๋ยวจังใดกะ งวดนี้กะ เลขแปดถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เด่น นะครับถ้าท่านใดมักศูนย์ก็เอาไปจับใส่โหลดครับ
ชุนแปดนะ
ครับ <laughs> เอาโอเคครับคุณยายนางครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้
เดี๋ยวเด้ อ
อจ้าเด้อเด้อ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
เนี่ยคือมืดแต่ฮั่นนี่
นะ <laughs> ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
ครับสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ